ยังไงมันต้องมีการ คุยกันภายในเยอะๆแหละครับก็มีไปปรึกษากันหลายคนแล้วก็แต่หลักๆตอนนี้คือก็ยังอยู่ในสภาพที่ช็อกอยู่กับสถานการณ์ก็เสียใจครับ
อืมก็
อีกฝ่ายมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะอีกฝ่ายติดต่อเข้ามาขอพูดคุยหรือเคลียร์อะไรเงี้ย
อืม
เท่าที่จำได้ไม่มีการติดต่อเรามานะครับ
ก็น้อยค่ะแล้วก็ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วกันค่ะแล้วก็ รักมากก็เจ็บมาก ก็คงพูดได้แบบ ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยก็ ที่ผ่านมาก็ไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าก็รู้สึกแบบมันเสียใจที่จะพูดอะไรเงี้ยก็ ตามนั้นใช่ <laughs> อันนี้มันก็มี step แบบ
มันเป็น
อะไรหลายๆอย่างแต่ขอเก็บไว้แบบเป็น
เรื่องภายในนะครับมันเป็นเรื่องที่
เรื่องภายในก่อนแล้วกันใช่
มีรายละเอียดเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีคนแบบว่าที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นก็
ใช่
ยังคงเป็นเรื่องที่เรา discuss กันภายในอยู่ตอนนี้
ความตั้งใจหรือจุดมุ่งหมายของเราอยากจะให้มันจบยังไง เราต้องได้เงินคืนจากสิ่งที่เขาเอาไปหรือว่าอยากให้เขาได้รับโทษอะไรยังไงคะในเป้าของเราอะไรเงี้ย
พูดตรงๆตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่ <laughs> ก็ยังช็อกไม่หายเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือรักมากอ่ะแล้วก็แล้วก็เจ็บมากอะไรเงี้ยก็
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
มันก็เป็นบทเรียนให้ก็อย่างที่บอกเป็นบทเรียนราคาแพงแหละแล้วก็ ต้องอยู่กับมันให้ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันแล้วก็ค่ะ
กับเพื่อนๆน้อง
ก็คุยกันเรื่อยๆ
มันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันแหละครับ
เออ ใช่
ก็คุยกัน เรื่อยๆอยู่แล้วคุยมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราก็ เหตุการณ์มันเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับในฝั่งของเราถึงจะช็อกถึงจะเสียใจก็ยังเราก็ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำงานของเราไปยังไงก็เน้นในเรื่องของงานที่เราทำกันอยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เน้นในเรื่องของครอบครัวที่ลูก3คนเราจะต้อง นี่แหละเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็ ช่วงนี้ก็ค่าเทอมแพงเราก็ต้อง เน้นงานฮะมีงานอะไรก็สู้เต็มที่
<laughs> ก็ต้องทำงานต่อค่ะ
อย่าง
คนก็เหมือนเราก็รู้กันแหละเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว
ใช่
อยู่มาขนาดนี้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดอะไรมากใช่เราก็
ก็ไม่ถือว่าชงหรอก ใช่ไม่ต้องพูดอะไรมากก็ไม่ได้ชงหรอกก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละเดี๋ยวว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละที่
มี
รู้
มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
อืมค่ะ
ในชีวิตแต่คิดในแง่นี้นะครับ
ค่ะ
ความตั้งใจของเราคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมคะ หรือว่าประมาณไหนยังไง เป็นภาพรวมๆไม่ต้องแบบ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากเหมือนกัน
ตัดสินใจอะไร มันยากมากครับใช่ครับใช่ครับมัน
ก็อยู่กันมานานแล้วเนาะก็
เป็น ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แล้วตอนนี้คนใหม่ที่มาดูแลเนี่ยค่ะเราจะมีการรัดกุมกับเขายังไงสัญญาอะไรที่จะต้องทำร่วมกันไหม ต้องชัดเจนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ดูเองค่ะ <laughs> ก็รู้สึกสบายใจที่สุดแล้วที่ดูเองดูรายละเอียดเออใช่ใช่ก็
ก็ดูกันภายในครอบครัวครับ ครอบครัวมันก็เป็นสิ่งที่
ก็คือ
หมายถึงรับงานเองคุยเองประสาน
โทรหาเองคุยเอง
ดีลงานเองเลย
เองหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็มีด้วยครับแล้วก็มีเรื่องของ คนในครอบครัวที่มาช่วยดูแลกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่ก็หลักๆก็คุยคุยเองแล้วก็
คือตอน
รัด รัดหัวรัดหางทุกอย่างให้มันโอเคกว่าเดิม
คือความไว้เขาเรียกความไว้ใจคนนอกอะไรเงี้ยมันหายไปจากเราหมดเลยใช่ไหมพี่เดีย
มันก็ เรียกว่ามันก็มีบทเรียนที่ทำให้เรา คิดแล้วก็ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปละกันค่ะแล้วก็เราก็ต้องรอบคอบอะเนาะในการทำงานของเราแล้วก็ดูแลเรื่องรายละเอียดที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
พอ
เอาจริงๆยังไม่ได้
เอา
ไม่ได้ดู
ตรงนั้นเราไม่ได้เรายังไม่มียัง
เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าตอนเนี้ยเราแบบ
ใช่เป็นเรื่องความรู้สึกที่มันเคยมีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วก็ว่ากันครับ
ใช่
มันจะคาราคาซังไปนานไหมฮะพี่แมทพี่เดีย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับต้องรอดูครับผม่ต้องรอดูมันอย่างที่บอกมันรายละเอียดมันเยอะครับแล้วก็มันแล้วไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวมันก็เป็น
ใช ใช่ใช่
หลายๆคนที่มันจะต้อง เข้าใจกันก็ต้องมี
น่าจะใช้เวลายืดเยื้อยาวนานอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับมันก็ไม่ได้อยู่ในมือเราด้วยครับบางทีมันก็นะ
ถึงวันเกิดน้อง